วันนี้เราเดินทางมาที่บ่อกุ้งค่ะ ลูกค้าสนใจรถโฟล์คลิฟต์นะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถใช้หน้างานได้ไหม ก็เลยขอให้ทาง Progress Forklift ค่ะนำรถสภาพที่พร้อมส่งนะคะ มาให้ test มาให้ลองขับก่อนหน้างาน เมื่อมาถึงหน้างานค่ะ เจอเจ๊ใจดีและผู้จัดการใจดีนะคะ เห็นรถครั้งแรกก็ประทับใจและก็ชอบแล้วค่ะ หลังจากที่เรานำรถลงมายังโกดังของลูกค้าค่ะ ปรากฏว่าใช้งานได้ทั้ง2คันนะคะ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจค่ะ เอาทั้ง2คันนี้เลยค่ะ
ขับดีครับผมใช้งานได้สะดวกครับ อ๋อถูกใจครับบริการดีครับ ครับผมครับผม อืม
หากลูกค้าท่านใดนะคะ ติดขัดในเรื่องของโกดังหน้างาน ไม่ทราบว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า ให้ติดต่อสอบถามเข้ามาปรึกษาที่ Progress Forklift Asia ได้ค่ะ